สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
Hilux Vigo นะคะ Vigo คันนี้เป็นรถกระบะปี 09 นะคะ เครื่อง 2,500 ซีซีดีเซลค่ะทุกท่านราคา 170,000 บาทนะคะ เครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกติค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ กระจกขึ้นลงเป็นมือหมุนค่ะ เครื่อง 2,500 ซีซีดีเซลค่ะ ทรงสวยดูดี พร้อมประกอบอาชีพกันได้เลยนะคะ มีคอกให้พร้อมค่ะ แอร์เย็นช่วงล่างดีเล่มครบนะคะ โดยรวมรถพร้อมใช้พร้อมขับนะคะ สีสันรอบคันโดยรวมไม่น่าเกลียดค่ะทุกท่านตามอายุของรถเลยนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถติดต่อด้วยตนเองโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลยค่ะ นัดล่วงหน้านะคะ และไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจดีที่สุดนะคะ เพื่อจะได้ตรวจสอบทั้งสภาพของรถทั้งเลขเครื่องและเอกสารต่างๆนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นตามที่ผู้ขายได้ลงไว้เท่านั้น แอดไม่ใช่คนขายและไม่ใช่นายหน้านะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ